มารอ
ร่วมเลยก่อนหน้านั้นแล้ว
ร่วมทำบุญนะครับ
ท่านบอกท่านเคยโอนมาแล้ว2 ครั้ง
อ๋อ ลุงพลพูดเลยครับ
แล้วก็มารอเจอลุงพลนะคะเราทะเล
ครับ
อันนี้เป็นเงินจาก FC จาก
ครับ
ญี่ปุ่นหรือไต้หวัน
ญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นครับ
นะครับ ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่อยากจะร่วมสร้างนะครับองค์ปู่นะครับ ก็ขอให้ครอบครัวทุกท่านนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับอายุวันะสุขังพลังนะครับขอให้ เงินไหลเงินนะครับขอให้ มีความรักนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับอย่าลืมกดไลค์
ร่วมสร้างองค์พญานาคใช่ไหม
สวัสดีครับ
ร่วมสร้างองค์พญานาคนะครับ FC จากญี่ปุ่นนะครับนี่ครับ เป็น FC ของลุงจิมมี่เรื่องจริงนะ นี่ครับ ก็มารอตั้งแต่เมื่อไหร่มารอตั้งนานแล้วใช่ไหม
ขับรถมา
อ๋อเขาขับรถมาเองนะครับนี่ฮะ ก็มาร่วมทำบุญ สร้างองค์พญานาคนะฮะรับโดยลุงพลเรียบร้อยแล้วนะครับ
กำลังระบาดหนักมาก
อยู่ที่จังหวัด บุรีรัมย์นะตอนนี้นะครับ อันนี้คือบรรยากาศ ทานข้าวเช้าเที่ยงนะข้าวเที่ยงด้วยนะข้าวเช้าด้วยลุงพลเพิ่งจะตื่นนะนี่ครับ
ไม่สนใจที่จะ ปกป้องทั้งที่ ไม่น่าเลยตอนนี้โรงพยาบาลเต็มหมดแล้วอ่ะพี่กลับไปพี่ไม่ต้องเสี่ยงนะไม่อยาก